สวัสดีค่ะ คลิปที่สองนะคะของแนนวันนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อพามาดูนะคะจะมี พามาดูนะคะ ภายในของรุ่นเอ่อ Mu-X Active นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะโอเค แป๊บหนึ่งนะ นี่กุญแจอยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นี่เลย อันนี้จะเป็นภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในนะ เดี๋ยวขึ้นรถแป๊บหนึ่งฝนตก ฝนตกนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นภายในนะคะของรุ่น Mu-X Active นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ ขออนุญาตเสียบกุญแจแป๊บ อ่า จะมีลมนิดนึง อ่า ตัวนี้นะคะ นี่เลยที่พวงมาลัยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ พวงมาลัยทั้งสองฝั่งนะคะ จะไม่มีเอ่อปุ่มฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่ง จะดูโล่งเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็น เอ่อ เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วเนาะ เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีจอ จอเนี่ยจะเป็นจอธรรมดานะคะ นี่ จะเป็นจอธรรมดานะคะ จะดูเรียบหรูไปสักนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ อ่า แล้วก็เป็นเบาะผ้าด้วยนะ นี่ เบาะผ้าด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูข้างหลัง ร้อนนิดนึง อยู่ในรถ อ่ะ ก็นี่เลยด้านหลังของเราเองนะคะ นี่ ด้านหลังของนั่นเองก็จะนั่งสบายนิดนึงเนาะ เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ ตรงนี้ นี่ อ่า แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลูกค้าส่วนใหญ่จะติดตั้งเพิ่มนะคะ จะติดตั้งเพิ่มก็จะมีจอมีเอ่อไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีปุ่ม control นิดนึงเนาะ ตรงนี้ทั้งสองที่เลยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบรกนะคะ เบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนี่ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ไม่พอ มีที่วางแก้วน้ำฝั่งคนขับด้วย นี่เลย นี่เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ด้วย นี่ โอเค อันนี้ภายในจบแล้วนะคะ ก็พามาดูเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดกระบะต่ออีกนิดนึงสักสองคันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นโชว์รูมแล้ว เพราะว่ามีลูกค้าจะมาจองรถนะคะ ที่โชว์รูมนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อยากออกรถกับแนนนะคะ มาให้แนนดูแลได้เลยนะคะ ที่สาขาหัวลำโพงนะคะ อีซูซุสาขาหัวลำโพงนะคะ อีซูซุเมโทรนะคะ สาขาหัวลำโพงนะคะ โทรหาแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ แปด เจ็ด หก แปด สาม ห้า เจ็ด นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอัดคลิปให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เอารุ่นอะไรดีก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปอัดคลิปส่งให้ดูนะคะ หรือว่าจะไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าสนใจจองรถ หรือจะสอบถามโปรโมชั่นรุ่นอื่นๆ ก็ทัก inbox มาได้เลย เอ้ยขอโทษค่ะ เอ่อ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด หก แปด สาม ห้า เจ็ด ค่ะ รับรองเท่หล่อทุกคันนะคะ แล้วก็เซลล์สู้ตายนะคะ